สวัสดีค่ะ พบกับพลอยใส Bravoauto ค่ะ รอบไหนใครพลาด รอบนี้ห้ามพลาดเลยสำหรับใครที่มองหาเทคโนโลยี Plug-in Hybrid ค่ะ ที่ได้ทั้งความประหยัดกว่า แล้วก็สมรรถนะการขับขี่ที่ดีกว่า ขับสนุกแน่นอนค่ะ กับ MERCEDES-BENZ C สามห้าศูนย์ E Avantgarde Plug In Hybrid คันนี้ค่ะ รถคันนี้ปี สองพันสิบแปด ค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น และพลอยสายเชื่อว่าต้องมีหลายท่านที่เป็นกังวลนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของ Plug-in Hybrid ว่าจะมีปัญหานู่นนี่นั่นไหม ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่า Bravoauto เราคัดมาให้คุณแล้ว รถคันนี้ค่ะมาพร้อมกับ warranty แบตเตอรี่ไฮบริดให้จนถึงปี สองพันยี่สิบแปด เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะพิเศษให้เลย เรามี warranty ซื้อเพิ่มจากศูนย์ Benz Thailand ให้อีกไปจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เพราะฉะนั้นมั่นใจหายห่วงขับสบายใจได้เลยนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเราไปดูดีไซน์กันดีกว่าค่ะ ว่าดีไซน์การออกแบบของเขาเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เริ่มต้นกันที่ด้านหน้าเลยนะคะ ดีไซน์การออกแบบก็หรูหราลงตัวเลยค่ะ ตามสไตล์ MERCEDES-BENZ นะคะ แล้วก็ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น C-Class ค่ะ กระจังหน้า สาม แถบโครเมียมนะคะ หรูหราลงตัวเข้ากันกับชุดไฟหน้าเลยค่ะ ไฟหน้าคันนี้นะคะ จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี High Performance ค่ะ ขยับมานะคะด้านข้าง ล้อ ล้อคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กค่ะ ลายสวยงามแบบนี้เลย ได้เป็นล้อขอบ สิบแปด ค่ะ ขับดีขับสนุกขับมันแน่นอนนะคะ กระจกข้างปรับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้วย สวยงามเลยค่ะ ด้านข้างเส้นสายต่างๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังชุดไฟท้ายด้านหลังก็จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี ค่ะ ถือว่าออกแบบมาได้สวยงามแล้วก็ luxury มากๆเลยนะคะ ฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าค่ะ ด้านในพื้นที่จุสัมภาระเยอะพอสมควรแล้วก็มาพร้อมกับปลั๊กชาร์จไฮบริดด้วยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดใครอยากจะพับเบาะตอนหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่สัมภาระก็สามารถดึงสลักซ้ายขวาตรงนี้มาได้เลยนะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ คันนี้เป็น Plug-in Hybrid ค่ะ ก็สามารถวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนๆเนี่ยได้ถึง สามสิบ กิโลเมตรเลยค่ะ ถือว่าประหยัดมากๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดชาร์จไฟของเขานะคะ สามารถที่จะกดไปแล้วก็ ดันออกมาเพื่อที่จะเสียบปลั๊กชาร์จได้เลยค่ะ ใช้งานง่ายนะคะ เวลาเราไปตามห้างหรือว่าร้านที่เขามีจุดชาร์จหรือว่า station charge ค่ะ รถคันนี้ก็จะมีที่จอดให้ วี ไอ พี เลย เพราะว่าเขาจะมีจุดจอดเฉพาะสำหรับรถที่เป็น Plug-in Hybrid ถือว่าเป็นข้อดีอีกหนึ่งอย่างของรถ Plug-in Hybrid ค่ะ สำหรับเวลาในการชาร์จนะคะ ก็ใช้เวลาชาร์จประมาณ สี่ ชั่วโมงค่ะ หรือถ้าเป็น Quick Charge ก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงก็เต็มแล้ว สะดวกสบายใช้งานง่ายดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ภายในกันบ้างดีกว่าค่ะ มาต่อกันที่ด้านในนะคะ ภายในถือว่าสวยงามหรูหราไม่แพ้ภายนอกเลยค่ะ interior ภายในนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตรงคอนโซลกลาง หรือว่าที่แผงประตูด้านข้างค่ะ ตกแต่งด้วยลายไม้ Black Ash Wood สีดำด้าน สวยงามค่ะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะคะ มี Cruise Control มาให้ค่ะ หน้าจอกลางตรงนี้ก็สามารถที่จะควบคุมผ่าน controller ตรงนี้หรือว่า Touchpad ได้ค่ะ แล้วก็ช่องลมแอร์ของเขามีให้มากถึง ห้า ช่องเลย ดีไซน์สวยงามออกแนวสปอร์ตสปอร์ตนิดนึงนะคะ มีนาฬิกา Dialog มาให้ด้วยนะคะ เบาะนั่งค่ะ เป็นเบาะหนังแท้ ปรับไฟฟ้าทั้งคู่หน้าเลยค่ะ แล้วก็เบาะตอนนี้ยังใหม่กริบอยู่เลยนะคะ ถือว่าสภาพดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีรอยขาด ไม่มีรอยถลอกใดๆทั้งสิ้นค่ะ คันนี้ใครได้ไปคุ้มแน่นอนค่ะ สำหรับห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ถือว่าไม่แคบเลยค่ะ นั่งได้สบายมากๆ คุณผู้ชายที่ตัวสูงหน่อยก็สามารถนั่งได้ไม่อึดอัดเลยค่ะ เพราะว่าพื้นที่ด้านบนก็ยังเหลืออีกเยอะเลยค่ะ ช่องลมแอร์ด้านหลังมีมาให้ด้วยนะคะ มีให้สองช่องด้วยกัน ใครที่นั่งด้านหลังก็ไม่ต้องกลัวร้อนเลยค่ะ พร้อมกับได้ม่านหลังไฟฟ้า แล้วก็ม่านบังแดดด้านข้างทั้งประตูซ้ายและขวาเลยค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ คันนี้ทั้งภายนอกภายในค่ะ ถือว่าสวยงามหรูหราแล้วก็ลงตัวคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ใครที่สนใจนะคะ รถคันนี้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ สามหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น ที่สำคัญค่ะ มี warranty แบตเตอรี่ไฮบริดให้จนถึงปี สองพันยี่สิบแปด พร้อมกับ warranty ตัวรถซื้อเพิ่มจากศูนย์ Benz Thailand ให้อีกจนถึงปี สองพันยี่สิบหก เลยค่ะ ซึ่งคุณสามารถเป็นเจ้าของได้ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ จัดไฟแนนซ์ได้แบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่คุณไม่ต้องดาวน์เลยค่ะ มาที่ Bravoauto ครบทุกความต้องการมากกว่าที่คุณคาดหวัง รถของเราผ่านการตรวจสภาพมากถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้า จุด รับประกันเงินคืนภายใน สิบ วัน รับประกันคุณภาพรถนานถึง สิบสอง เดือน พร้อมบริการฉุกเฉินบนท้องถนนให้อีก สิบสอง เดือนค่ะ และบริการส่งมอบรถฟรีถึงมือคุณทั่วประเทศเลย ใครที่สนใจอย่าช้ารีบติดต่อเข้ามาได้เลย เพราะว่าราคานี้มีแค่คันเดียวเท่านั้น แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้พลอยใสต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย